พี่น้องที่รักทั้งหลายข้าพเจ้าพี่น้องพีรพล วันนี้ข้าพเจ้าจะมาเป็นพยานเกี่ยวกับ การได้รับความรอดของข้าพเจ้า ก่อนที่ข้าพเจ้าจะได้รับความรอดนั้น เนื่องจากข้าพเจ้าเติบโตในชีวิตคริสเตียน ครอบครัวคริสเตียน คุณแม่ของข้าพเจ้านั้นเป็นผู้เชื่อ ได้นำข้าพเจ้ามาสู่ในชีวิตคริสตจักร ข้าพเจ้าเห็นหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตคริสตจักร แต่ข้าพเจ้าไม่สามารถเข้าสู่ในความเที่ยงแท้ และไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้จะมาเป็นของข้าพเจ้าหรือเปล่า จนกระทั่งวันหนึ่ง หลังจากที่ผ่านการประชุมหลายๆครั้งในประชุมอนุชน และมีครั้งหนึ่งในการฝึกฝนอนุชน ข้าพเจ้าได้ยินพี่น้องที่อยู่เบื้องหน้า ได้เรียกข้าพเจ้า และเปิดเผยเกี่ยวกับการรับบัพติศมา ในเวลาตอนนั้นข้าพเจ้าไม่ได้ลังเล ข้าพเจ้าก็ตัดสินใจที่จะยินดีเชื่อและรับบัพติศมา ต้อนรับพระเจ้าองค์นี้กลายเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า ในเวลานั้นเองหลังจากที่ข้าพเจ้ารับบัพติศมาแล้ว ข้าพเจ้ารู้สึกว่าข้าพเจ้าได้บังเกิดใหม่ ได้เริ่มต้นใหม่ ได้ถูกนำเข้าสู่ขอบเขตใหม่ สิ่งทรงสร้างใหม่ ข้าพเจ้ารู้สึกว่าชื่นชมยินดีมาก และข้าพเจ้าได้มีชีวิตอีกชีวิตหนึ่ง นั่นก็คือชีวิตของพระเจ้าได้อาศัยอยู่ภายในข้าพเจ้าแล้ว ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไม่ว่าข้าพเจ้าจะดำเนินชีวิตอยู่ที่บ้าน หรืออยู่ที่โรงเรียน หรือทำอะไรก็ตาม ข้าพเจ้าก็ได้รับการเตือนสติว่า พระเจ้านั้น ดำรงอยู่ภายในข้าพเจ้า ไม่ว่าจะเป็นการประพฤติการพูดจา ข้าพเจ้าก็ต้องถูกควบคุมด้วยตัวของพระองค์ การที่ข้าพเจ้ารู้ตัวว่าข้าพเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้า สิ่งนี้ก็มารักษาข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าหลุดพ้นจากการล่อลวงทุกอย่าง ทำให้ข้าพเจ้ารู้ว่า ข้าพเจ้าเป็นของพระองค์ ข้าพเจ้าไม่สามารถ ทำสิ่งต่างๆ ที่ข้าพเจ้า เห็นว่า สนุก หรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่มนทินได้อีก ข้าพเจ้าจะต้องมอบตัวให้กับพระองค์ ตั้งแต่นั้นมาข้าพเจ้ารู้สึกถึงการสถิตอยู่ของพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานของข้าพเจ้า การอ่านพระคัมภีร์ ล้วนมีความสว่าง เพราะข้าพเจ้ารู้ว่าพระองค์ทรงอาศัยอยู่ภายใน พระคัมภีร์นั้นไม่เพียงเป็นแค่การเปิดเผยทางภายนอก เป็นความรู้ เป็นหลักธรรมของข้าพเจ้าเท่านั้น แต่พระคัมภีร์คือการเปิดเผยของพระเจ้าที่อาศัยอยู่ภายในข้าพเจ้า สิ่งนี้ก็ทำให้ข้าพเจ้ามีความหวานชื่น และมีความลึกซึ้งต่อพระองค์ โดยการรับบัพติศมา โดยการรับเชื่อในพระเยซู ข้าพเจ้าก็ได้นำตัวของข้าพเจ้าเองเปิดออกต่อพระองค์ และมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับพระเจ้าข้าพเจ้าเชื่อว่าถ้าเรายินดีรับบัพติศมา ยินดีเปิดออกตัวของเรา ยินดีรับเชื่อในพระเยซู เราก็สามารถต้อนรับพระเยซูเป็นชีวิตของเรา และเราก็สามารถเป็นหนึ่งกับพระองค์ รับสุขพระองค์ สามารถที่จะรับสุขและพระองค์จะเปิดเผยอยู่ภายในเรา ข้าพเจ้าก็หวังว่าพี่น้องทั้งหลาย วันนี้เราก็ต้องยึดฉวยโอกาส เอ่อ มีเพียงเมื่อเราเข้าสู่ในอาณาจักรของพระเจ้าเราถึงจะสามารถรับสุขพระองค์มากยิ่งขึ้น อาเมน